ราคาทองคำวันนี้นะครับเห็นการปรับขึ้นมาอยู่เหนือ หนึ่งพัน กับอีก สองร้อย เหรียญครับภาพต้องถือว่าดีค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเริ่มจะเห็นมีการขายทำกำไรออกมาแบบสั้นๆนะครับทำให้ตัวของดอลลาร์สหรัฐวันนี้มีการอ่อนค่าลงมาปัจจัยตรงนี้แหละครับไปหนุนนำนะครับทองคำวันนี้ก็ขึ้นไหวขึ้นมาล่าสุดครับภาพของทองคำนะครับขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย กับอีก ห้า เหรียญนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบกันต่อว่าสัญญาณแบบนี้ดี ต่อเนื่องหรือไม่ยังไงนะวันนี้พูดคุยครับกับคุณพรรณงาม อารยวุฒินะครับจาก Classic Gold Futures ครับคุณพรรณงามสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเห็นขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญอีกครั้งนะครับตรงนี้ทองคำสร้างฐานเสร็จสิ้นหรือยังฮะ
ฮัลโหล อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ไม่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 ได้ยินค่ะ
ครับ ได้ได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมเห็นทองคำขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแบบนี้นะฮะสัญญาณดีขึ้นหรือยังฮะสร้างฐานได้หรือยังครับสำหรับทองคำ
ค่ะ ในช่วงนี้เราก็มองว่าแกว่งไซด์เวย์สร้างฐานนะคะโดยดิดกลับขึ้นมาจากกรอบล่างของเส้นแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนวานก็ลงไปทดสอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะคะ แล้วก็มีการดิดกลับขึ้นมาได้นะคะ ก็มองว่าน่าจะไซด์เวย์อยู่บริเวณนี้นะคะ ระหว่างหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ครับ
ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ ก่อนนะคะ
ฮะมีโอกาสที่จะเบรกเอาท์ออกจากกรอบนี้ไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้า มองว่าถ้าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอีกนะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะปรับขึ้นต่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าอีกเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวบริเวณนี้ต่อไปค่ะ
กับปัจจัยพื้นฐานแล้วครับพอจะหนุนนำทองคำให้ปรับขึ้นมามากกว่านี้ได้อีกไหมครับ
ค่ะสำหรับปัจจัยพื้นฐานนะคะ ก็คือมองในเรื่องที่ เฟดนะคะ ก็มีการส่ง
ครับ
ส่งสัญญาณนะคะ ว่าอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไปอีกนะคะ จนกระทั่งถึงกลางปีหน้าหรือว่าไตรมาสที่สามของปีหน้าค่ะ
ครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วนักลงทุนล่ะฮะกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อดีหรือจะขายดีแนะนำยังไงดีครับ
ค่ะ ก็คือในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงที่แตะบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เราก็ให้เปิดลองนะคะ
ครับ
ในช่วงนี้เราก็มองว่าจะไซด์เวย์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเปิดลองไว้ก็ถือทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะ ซึ่งแนวต้านก็จะมีที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ
ครับ
ส่วนนักลงทุนที่จะซื้อนะคะ ก็อาจจะต้องรอเอ่อลงมาบริเวณแนวรับนะคะ ถ้าหากว่ามีการอ่อนตัวลงมาบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็ค่อยค่อยเปิด long หรือว่าซื้อค่ะ
ครับก็ช่วงนี้เล่นตามกรอบไปเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณพรรณงาม อารยวุฒินะครับจาก Classic Gold Future นะครับก็ยังเหมือนเหมือนเดิมคือเล่นตามกรอบไปก่อนนะครับถึงแม้ว่าภาพทองคำจะเป็นการดีดกลับขึ้นมาเป็น Technical Rebound แต่ว่าก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะ breakout ออกจากกรอบนี้ครับยังเห็นเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเหรียญจนถึง หนึ่งพันสองร้อย กว่าเหรียญนะครับภาพของทองคำก็ใครที่ไปเปิด long เอาไว้หรือว่าเข้าสะสมเอาไว้ตั้งแต่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญก็ยังสามารถถือต่อครับรอขึ้นไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งพันสองร้อย กับอีก ห้า เหรียญจุดนี้ก็เป็นจุดตัดสินใจได้ในการที่จะขายทำกำไรส่วนใครที่กำลังรอเปิดสถานะใหม่รอการย่อตัวอีกครั้งหนึ่งของทองคำต้องไปรอดูด้วยว่าทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับจะเป็นอย่างไรจะยังแข็งค่าขึ้นมาขอฮะจะยังอ่อนค่าลงแบบนี้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าครับ